หลังเกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว ทำให้สุเทพวิชัยดิษฐ์กลายเป็นคนพิการ และก้าวเข้าสู่งานอาสาสมัครของชมรมคนพิการตำบลขุนทะเล จังหวัดนครศรีธรรมราช เพื่อช่วยเหลือผู้พิการคนอื่นๆในชุมชน
เมื่อถูกรถชนแล้วเหมือนคนพิการไปเลยเพราะหัวท่อนขาดเลยต้องมาตัดขาทิ้ง ทำใจต้องทำใจอย่างเดียว
ชมรมคนพิการตำบลขุนทะเลนี้นะคะ เราจัดตั้งเมื่อปี สี่เก้า สมาชิกก็มีทั้งคนพิการ มีทั้งอาสาสมัคร แล้วก็มีเจ้าหน้าที่อบตร่วมอยู่ด้วย จัดตั้งเพื่อช่วยเหลือคนพิการที่อยู่ในตำบล ให้มีการรวมกลุ่มกันเพื่อเราจะได้ดูแลซึ่งกันและกันนะคะ ไม่ว่าจะดูแลเรื่องสภาพร่างกาย เรื่องความเป็นอยู่ เรื่องด้านอาชีพ การหารายได้มาจุนเจือครอบครัวนะคะ
เราต้องคิดว่า คนพิการเนี่ยนะครับเขาไม่ใช่ว่าเป็นภาระของครอบครัวหรือว่าของชุมชน เราต้องการที่จะจับประเด็นให้มันได้นะครับว่า เขานั้นเนี่ย มีความถนัดทางด้านใด เราจะได้ส่งเสริมเขาถูกต้องไง เขาสามารถที่จะพัฒนาศักยภาพด้านใดบ้าง ที่ไปสู่กระบวนการความสำเร็จ ให้เกิดการมีกิจกรรมร่วม ให้มีการทำอาชีพ และก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือการอยู่อย่างมีความสุข ความยั่งยืน และไม่เป็นภาระของครอบครัวและสังคม
ดังนั้นเพื่อให้ผู้พิการได้รับบริการด้านต่างๆอย่างทั่วถึง มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ทั้งด้านสุขภาพร่างกายและจิตใจ ชมรมคนพิการตำบลขุนทะเล จึงจัดกิจกรรมเยี่ยมบ้านเชิงรุก ดูแลทุกสุขคนพิการ โดยคนพิการที่แข็งแรงกว่า จะคอยดูแลคนพิการที่ด้อยกว่า มีอสมตรวจวัดความดัน เบาหวาน แผลกดทับ ซึ่งอาสาสมัครทุกคนในชมรม ล้วนได้รับการอบรมมาเป็นอย่างดี สามารถปฏิบัติงานแทนเจ้าหน้าที่สาธารณสุขได้
วัดความดันเช็คเบาหวาน ซึ่งถ้าว่าก็มีแผลกดทับกันซึ่งก็ถ้าว่าเราเราทำได้ก็คือเราทำถ้าทำไม่ได้คือส่งต่อโรงพยาบาลบางคนตอนเด็กเขาจะไม่ให้ค่าบ้านเขานะมันเปลี่ยนแปลงไปช่วงนี้คือผู้พิการผู้สูงอายุจะเดินเข้ามาหาเราเองถ้าเขามีปัญหาอะไร
มาดูคนพิการที่เขาไปร้านตัดผมไม่ได้ ผมว่าต้อง อกตัดผมคนพิการ มันจะดีกว่าเพื่อช่วยเหลือกัน รู้สึกภูมิใจที่ได้ช่วยเหลือผู้พิการและผู้ไม่พิการ คนแก่ผมก็ตัดได้ฟรี เด็กก็ผมตัดได้ฟรี
เพื่อให้คนพิการในชุมชนมีรายได้ สามารถพึ่งพาตนเอง ชมรมจึงจัดให้มีการส่งเสริมอาชีพ โดยผู้พิการที่มีความสามารถมาถ่ายทอดความรู้ให้แก่ผู้พิการคนอื่นๆ จนเกิดการรวมกลุ่มอาชีพขึ้นในตำบล และกลายเป็นศูนย์การเรียนรู้ให้ชุมชนใกล้เคียงได้เข้ามาศึกษาดูงาน
สสสนี้มาช่วยเหลือในในด้านการประชาสัมพันธ์ก็คือเชิญให้อบตต่างๆที่เข้ามาศึกษาดูงานมาเรียนรู้กับชมรมของเรามีอบตหลายๆที่มาศึกษาดูงานแล้วก็เอาแนวตรงนี้ค่ะไปทำที่ตำบลของเขาอะค่ะ
ก่อนก็ไม่กล้าสู้หน้าเพื่อนนะคนพิการมันอาย <laughs> มันมีปมด้อยอะ ไม่ค่อยสมาคมกับใครเร็วอยู่ๆเขาก็ตั้งชมรมคนพิการนี่แหละเลยมีเพื่อนเยอะพอเข้าสู่ชมรมแล้วเลยรู้ว่าต่างคนต่างเข้าใจกันตอนนี้พิการแต่ตัวใจไม่พิการแล้ว
มีความสุขได้ทำงานมีความสุข
ตัวอย่างจากคนพิการในตำบลขุนทะเล คือข้อพิสูจน์ที่ว่า ความพิการไม่ใช่เครื่องวัดความสามารถของคน ตราบใดที่ทุกคนช่วยเหลือซึ่งกันและกัน แบ่งปันความรักให้กัน ไม่ว่าพิการหรือปกติ อ่อนเยาว์หรือสูงวัย ทุกคนล้วนมีคุณค่าในตนเอง และสามารถมีความสุขอยู่ในสังคมได้อย่างเท่าเทียมกัน
สนับสนุนโดย สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ